สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ NBU Podcast ครับ Podcast ที่จะนำเสนอเรื่องราวและสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์แก่คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกคนครับ มาติดตามกันได้นะครับที่ Channel YouTube แห่งนี้ของมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพรวมถึงสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพครับ FM 97.75 MHz ครับวันนี้อยู่กับผมอาจารย์เพชรอาจารย์สุริพงษ์สุรประภักษ์อาจารย์ประจำคณะนิเทศศาสตร์ครับวันนี้เราจะมาว่าด้วยเรื่องของ PR หรือการประชาสัมพันธ์ครับต้องบอกว่าการประชาสัมพันธ์เป็นศาสตร์สับเซตหนึ่งของการสื่อสารนะครับไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารองค์กรการสื่อสารการตลาดเนี่ยนะครับการประชาสัมพันธ์เป็นสิ่งสำคัญมากที่นักสื่อสารมวลชนเองควรให้ความสำคัญนะครับวันนี้เราจะมาว่าด้วยเรื่องของ PR ไม่ใช่แค่โฆษณาเข้าใจหลักประชาสัมพันธ์ให้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นครับต้องบอกก่อนครับว่าการประชาสัมพันธ์เนี่ยนะครับหลายคนมักจะตีความไปนะคะอ๋อที่เป็นแบบนี่หรือเปล่าการประชาสัมพันธ์คืออะไรยังไงกันแน่นะครับมาทำความเข้าใจกันดีกว่าการประชาสัมพันธ์คือการสื่อสารอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นการสื่อสารแจ้งข่าวสารบอกเรื่องราวสาระสำคัญโดยเป็นการแจ้งข่าวสารโดยมีผู้ส่งสารผู้ส่งสารในที่นี้ไม่ใช่บุคคลหนึ่งคนที่เป็นผู้ส่งสารอาจจะมาในนามของบริษัทองค์กรธุรกิจหรือว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐรัฐวิสาหกิจหรือหน่วยงานเอกชนหรือองค์กรสื่อสารมวลชนทั้งภาครัฐทั้งเอกชนเนี่ยแหละครับนี่คือเป็นเรื่องของการสื่อสารการให้ความรู้การให้ข่าวสารที่เป็นประโยชน์แก่กลุ่มเป้าหมายผู้บริโภคหรือผู้รับสารนั่นเองนะครับสิ่งสำคัญที่สุดของการประชาสัมพันธ์แน่นอนครับอย่างที่บอกว่าเป็นเรื่องของการแจ้งข่าวสารรวมถึงเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์อันดีในระยะยาวระหว่างตัวผู้ส่งสารก็คือหน่วยงานองค์กรหรือธุรกิจรวมถึงผู้รับสารนั่นก็คือผู้บริโภคหรือกลุ่มเป้าหมายหรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนั่นเองนะครับการประชาสัมพันธ์บทบาทหน้าที่ของมันคือการทำอะไรบ้างนะครับอย่างที่บอกครับการแจ้งข่าวสารสาระสำคัญการแจ้งข่าวสารครับแจ้งข่าวสารว่าโอเคเดี๋ยวจะมีรถจะติดนะจะต้องมีการดับกระแสไฟฟ้าจะต้องมีการยุติจ่ายน้ำชั่วคราวเพื่อขุดลอกท่อลอกคลองนี่ก็คือการประชาสัมพันธ์ถ้าไม่มีการประชาสัมพันธ์ไม่มีการแจ้งเป็นไงครับเกิดอะไรขึ้นผู้รับสารหรือกลุ่มเป้าหมายเกิดผลกระทบเลยไม่มีไฟฟ้าใช้เพราะไม่ได้มีการแจ้งให้ทราบล่วงหน้านี่คือส่วนสำคัญของการประชาสัมพันธ์นะครับคือการแจ้งข่าวสารให้รับรู้ให้รับทราบหรือแม้กระทั่งเราจะออกไปข้างนอกมันก็ต้องมีการแจ้งอุ๊ยเลี่ยงถนนบริเวณตรงสนามศุภชลาศัยมีการเตะฟุตบอลนัดพิเศษมีคอนเสิร์ตใหญ่โตมโหฬารนี่ก็คือการประชาสัมพันธ์ เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายที่เฮ้ยจะเดินทางไปในบริเวณนั้นได้รับรู้รับทราบว่าเฮ้ยเส้นทางตรงนี้ต้องเลี่ยงเลี่ยงได้เลี่ยง หรือถ้าขับรถไปต้องเลี่ยงไปเส้นทางอื่น เพื่อที่ว่าเขาจะได้ไม่ไปเจอผลกระทบโอ้โหรถติดแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่คือการแจ้งข่าวสารนะครับหรือถ้าพูดง่ายๆ ธุรกิจขนาดเล็กพรุ่งนี้ร้านหยุด1วัน นี่ก็คือการประชาสัมพันธ์ เป็นการแจ้งข่าวสารลูกค้าผู้บริโภคก็คือพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องมาเกอร์กัน เรื่องต่อไปในการประชาสัมพันธ์ครับคือเรื่องของการสร้างภาพลักษณ์ที่ดี นี่คืออีกหนึ่งบทบาทสำคัญของการประชาสัมพันธ์ครับการสร้างภาพลักษณ์ที่ดี เป็นยังไงบ้างครับการสร้างภาพลักษณ์ที่ดี อาจจะเป็นเรื่องของการไปทำกิจกรรมเพื่อสังคม มีการถ่ายภาพสื่อสารไปยังเขาเรียกว่าช่องทางต่างๆ ให้ผู้รับสารได้รับรู้ว่าเฮ้ยหน่วยงานหรือองค์กรของเรามีกิจกรรมไปทำอะไรยังไงบ้าง ไปเข้าร่วมกิจกรรม ไปร่วมตักบาตรทำบุญตักบาตรไปมอบทุนการศึกษาไปทำ CSR แล้วมีการสื่อสารผ่านช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นในหน้าเว็บไซต์ของแบรนด์ตัวเอง หรือในหน้าแฟนเพจของแบรนด์หรือองค์กรตนเอง หรือในสื่อเขาเรียกว่าสื่อสารมวลชนในหน้าเว็บไซต์ข่าวออนไลน์ หรือในหน้าวิทยุโทรทัศน์มีการพูดถึงแบรนด์ของเราไปทำกิจกรรม activity อะไรนี่คือการสร้าง image การสร้างภาพลักษณ์ที่ดี ลูกค้าหรือผู้บริโภคที่เห็นข่าวเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยบริษัทหรือองค์กรหรือหน่วยงานเรามีความเคลื่อนไหวในองค์กรนะครับก็จะมีความเขาเรียกว่าความเชื่อมั่นให้กับแบรนด์หรือองค์กรหรือธุรกิจของเรา อันต่อไปว่าด้วยเรื่องของการชี้แจงข้อมูลสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องนะฮะต้องบอกว่าการชี้แจงข้อมูลหรือว่าบางทีมันอาจจะมีข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะเป็น fake news ที่อาจจะพูดถึงแบรนด์หรือองค์กรเรานะครับในทางเสื่อมเสียหาย อาจจะเป็นข่าวลวงอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะต้องมีการประชาสัมพันธ์ออกมาชี้แจงข้อเท็จจริง จากข้อมูลข่าวสารที่อยู่บนโซเชียลมีเดียที่เป็นเรื่องของ fake news หรือเป็นข่าวลือ อย่างเช่นบริษัทหรือหน่วยงาน มีข่าวลือว่าจะปลดพนักงาน แล้วต้นตอข่าวอยู่ไหนอ่ะคนนี้บอกมาคนนั้นบอกมาคนนู้นบอกมากลายเป็นข่าวลือ หน่วยงานและองค์กรครับจะต้องออกมาชี้แจง ข้อมูลสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องว่าเฮ้ยจากกระแสข่าวที่คนพูดถึงต่างๆ นานาเนี่ยข้อเท็จจริงแล้วเป็นยังไงออกมาชี้แจง อธิบายให้ชัดเจนนะครับเพื่อให้กลุ่มเป้าหมายผู้รับสารหรือผู้บริโภคเนี่ยเข้าใจตรงกันว่าเฮ้ยข้อเท็จจริงแล้วเป็นแบบนี้นะมันไม่ได้เป็นตามที่ข่าวลือเขาลือกัน ให้ผู้รับสารหรือกลุ่มเป้าหมายเนี่ยมีความเข้าใจที่ถูกต้อง แล้วก็อาจจะมีเรื่องของความเชื่อมั่นกลับคืนมา รวมไปถึงเรื่องของความน่าเชื่อถือนะครับ เพราะบางทีบางแบรนด์บางธุรกิจหรือบางองค์กรเจอกระแสข่าว fake news ขึ้นมา ความเชื่อถือลดหายไปเลยนะครับ อย่างบางแบรนด์ธุรกิจอุ้ยมีกระแสข่าวลือมีแบบแมลงสาบอยู่ใน เมนูอาหารอะไรอย่างเงี้ยมีภาพหลุดในโซเชียลมีเดียซึ่งอาจจะเกิดจากแบบเฮ้ยเขาถ่ายภาพติดมาเจอแมลงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องของความน่าเชื่อถือทำให้ลูกค้าหรือผู้บริโภคไม่กล้าไปใช้บริการ เพราะฉะนั้นแบรนด์หรือองค์กรต้องออกมาชี้แจงแถลงไขข้อเท็จจริงว่าเฮ้ยที่มาที่ไปมันเป็นยังไงคุณไปสืบข้อมูลมาแล้วไปนู่นมาแล้ว แล้วคุณมีวิธีแก้ไขไงเรียกความเชื่อมั่นตรงนี้กลับคืนมา ออกมาชี้แจงข้อเท็จจริง ว่าเอ้ยจากข่าวลือหรือกระแสข่าวนั้นข้อเท็จจริงมันเป็นยังไง สิ่งสำคัญที่สุดของการประชาสัมพันธ์คือการชี้แจงแถลงไขหรือพูดเรื่องจริงกับผู้บริโภคกับกลุ่มเป้าหมาย และความเชื่อมั่นจะกลับคืนมานะครับ นี่คือสิ่งสำคัญของการประชาสัมพันธ์ที่ต้องทำความเข้าใจว่าการประชาสัมพันธ์ ความหมายไม่ได้เหมือนกับการโฆษณา การประชาสัมพันธ์คือการแจ้งข่าวสาร ข้อมูลข้อเท็จจริง เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดี สร้างความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับ รวมถึงสร้างความน่าเชื่อถือ แต่ในทางการโฆษณาเนี่ยมันคือการแนะนำสินค้าและบริการให้ผู้บริโภครับรู้รับทราบ และให้เขาตัดสินใจซื้อสินค้าในที่สุด เพราะฉะนั้นมันต่างกันมากเลยนะครับ มันต่างกันมากเลยโฆษณากับประชาสัมพันธ์มันไม่ได้เหมือนกัน มันต่างกันเลยโฆษณานี่คือเน้นให้คนซื้อกระตุ้นให้คนซื้อ การประชาสัมพันธ์คือแจ้งข่าวสารสร้างภาพลักษณ์ที่ดีพรุ่งนี้ร้านปิดนะออเดอร์หมดแล้วนี่คือการประชาสัมพันธ์ แบรนด์นี้องค์กรนี้ไปมอบทุนการศึกษาไปช่วยอมอบของช่วยน้ำท่วมบริจาคเงินอะไรต่างๆ นานานี่คือการประชาสัมพันธ์ การสร้างภาพลักษณ์สร้าง image ที่ดี หรือออกมาชี้แจงกรณีข่าวปลดพนักงานไม่เป็นความจริง อย่างเงี้ยนี่คือการออกมาประชาสัมพันธ์ชี้แจงแถลงไขข้อเท็จจริงนะครับซึ่งมันแตกต่างจากการโฆษณาโดยสิ้นเชิงเลย การประชาสัมพันธ์สำคัญอย่างยิ่งสำหรับธุรกิจแบรนด์องค์กรรวมถึง personal หรือบุคคล ถ้าบุคคลองค์กรหรือธุรกิจมีศาสตร์ของการประชาสัมพันธ์ มีศาสตร์ของการสื่อสารอย่างมีกระบวนการ และรู้จักเทคนิคการประชาสัมพันธ์ รู้จักการนำเครื่องมือการประชาสัมพันธ์ มาประยุกต์ใช้อย่างถูกต้องและถูกจุด จะทำให้ผู้บริโภคกลุ่มเป้าหมาย หรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยก็จะรับรู้รับทราบ และมีความเชื่อมั่นกลับคืนไปยังแบรนด์หรือองค์กรนั้นๆ และเขาจะไม่มีอคติไปยังธุรกิจแบรนด์หรือองค์กรนั้นๆ เขาก็จะมองแบรนด์หรือองค์กรเป็น positive หรือว่าเป็นประจุบวก รู้สึกดีกับแบรนด์หรือองค์กรนั้นๆนะครับ นี่แหละการประชาสัมพันธ์สำคัญอย่างยิ่งเลยสำหรับหน่วยงานธุรกิจองค์กรหรือว่าบุคคลนะครับ วันนี้นะครับสาระและเรื่องราวดีๆนะครับ ก็นำมาฝากคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังนะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ใน Channel YouTube ของมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพให้ด้วยนะครับ episode หน้าครับจะมาว่าด้วยเรื่องราวและสาระอะไรยังไง ติดตามให้ได้นะครับ ฝากด้วยนะครับ NBU Podcast นะครับ YouTube Channel มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ รวมถึงวิทยุนะครับ สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ FM 97.75 MHz ครับ วันนี้ episode นี้ลาไปแล้วครับ ผมอาจารย์เพชรอาจารย์สิริพงศ์สุวรรณประภักษ์อาจารย์ประจำคณะนิเทศศาสตร์ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ